โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ก็อยู่กับผมในการ เอ เอช พี ที วี เย้ ก็อยู่กันในเกมของ Milk Choco นะครับ หรือว่านมช็อกโก้นั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีเปียโนนะ ก็ผมไปเล่นมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยผมเนี่ย ทำไมอ่ะตั้งงานโอ้ ช่างมันเถอะครับ ผมผมเพิ่งรู้เว้ยเล่นมานั่งหลายวันละเพิ่งจะรู้ว่ามันสามารถเนี่ยใส่ตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงหัวกะโหลกนะเนี่ย เดี๋ยวตรงเกียรติยศเนี่ย ผมเพิ่งจะมารู้อ่ะ มันคืออะไรวะเอ้า มันเลือกใส่ได้ ดูดิ ดู สามารถเลือกใส่ได้เออใส่นี้แล้วกันนี่ดูความเท่วันนี้ก็ไม่มีเปียโนนะครับมาลุยกันเลยครับนี่ไงซื้อไปซื้อปืนมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นปืนสไนเปอร์ ที่แพงอยู่ครับ ในตอนนี้นะแบบไม่ใช่ของในอะไรในตระกูลนะ อันนี้ด่านอะไรบอกปั๊มนมโอเคเข้ามาแล้ว นี่แล้วผมก็เพิ่งจะรู้เว้ยว่าถ้าเราถือปืนพกมันจะวิ่งเร็วขึ้น เอ้าเริ่มมาก็แพ้แล้วเหรอ ปั๊มนมอยู่ไหนวะน่ะ อืม อืมตาย เอ้ย โหแพ้แล้ว เริ่มมายังไม่ทันทำอะไรเลยแพ้แล้วลุยต่อมา ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ใครไม่เพียงระเบิดวะ เลย ก็เป็นตัวเดิมนะครับเนี่ยอุ้ยผมว่าเสียงดังไปวะ เอ้า ขอเสียงหน่อยเอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงแล้ววะ โอเคประมาณนี้ อืม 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 โอ้ยลืมมันต้องเล็งด้วยนะครับถึงมันจะยิงได้นะ เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนตัวกับปืนได้ตรงนี้อ่ะ แล้วโถเพิ่งจะรู้ แล้วเราจะแพ้อีกแล้วอ่ะ ขอชนะสักตาเออได้โปรด แพ้ละ เอ้าไม่ยิงอ่ะ อีเข้าหัว อึดจังวะเนี่ยโอ้ย แย่ มา มาเลย นี่แน่ นี่ ต้องชนะให้ได้เว้ย นี่ไงเข้าหัวไปดิ มาดิไหนเนี่ย หายไปไหนวะเจอละ ยิงดิ ยิงดิ ไม่ยิงล่ะ โอ้โห ปืนอ่ะ มันไม่ยิงให้นะครับตะเกียมันไม่ยิงให้อ่ะ แย่ โถ่เอ้ย ไอ้แน่ ไม่ตายอีกเหรอ ไอ้ แน่ ใครไม่เพียงระเบิดแล้วโอ้ย ค่อนข้างจะใช้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่อันนั้นเพื่อนเราใช่ไหมนะ แต่นี่นี่แน่ สุนหมด ชักลูกกระสุนแป๊บจะแพ้แก้วอ่ะไอ้ ไอ้ เอ้าไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนแก โอ้ ไอ้ เอ้า อ๋อ นี่แน่มาเลยปืนพกนี่แหละไอ้ บุ้มโอ้ เฮ้ย มันระเบิดได้เออมันระเบิดพีชีพเรา มาเลยมา ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่งครับ มาดิ เอาหาย โอ้ยิงเข้าหัวขนาดนั้นไม่ตายอ่ะ นะ เห็นแวบๆ ตาย ขึ้นนี่ดีกว่า ขึ้นไปอยู่บนนี้ดีกว่า หน่วยสไน ศพ อันนั้นเพื่อน นั่นไงเห็นละ อืม เข้าหัวแต่ไม่ตายอีแน่ ผมผมไปผมที่จริงพลาดแหละไอคลิปนั้นผมพูดผิดนะครับที่ตัวนี้มันยิงแรงสุดผมพูดไปมั่วๆ เจออยู่ฝั่งนู้น ไม่ใช่นี่หว่านั่นพอน เจอมันโดดมาแล้ว หุ้ยล่วงเออ อืม ตกตาย อย่างอนาถเลยอ่ะ มา ไปเลย ปึ๊บ ยังไง โดนหัว นี่ตาย อืม ใครไม่ยิงวะอ๋อ เอ้า ไม่ยิงล่ะ เฮ้ อึดจังวะเนี่ย นี่แน่ กระโดดมาแล้ววะ ช่วยเพื่อนเร็วเร็ว ตายแล้วใช่ไหม น่าจะไปแล้วเฮ้ย สักครู่นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับตะกี้ใช้งานโอ้โหมาถึงก็แพ้เลยใช่ไหมตะกี้แพ้ อ่าโอเค ด่านนี้นะเฮ้ยเห็นมันแล้วว่า ว่าโดดมาแล้ว นั่นไง นี่แน่ ลงมา ไม่ยิง นี่ เร็วเฮ้อ ว้าโอ้โหมาเป็นร้อยเลย นี่ใช้สักนี้ แม่ดูว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วต้องเล่นให้คนดู ดูหน่อย นี่ เร็ว มันหายไปไหนแล้ววะ เอ้ามันไปยังไงอะ ไม่เห็นแล้วล่ะเออ นั่นไง เออ อืมตาย หน่วยซุ่มยิงปอนมาแล้วครับ อยู่นี่ดีกว่า เฮ้ยมาแล้ว นี่ เอ้ยเข้าหัว นี่ มาแล้วอ่ะ นี่ มันไม่เห็นเหรอวะ เหมือนในพวกนี้มันเป็นบอทเลยนะครับ ฮะ เออเพื่อน แล้วยืนทำไม ถูกใช้งานเหรอ เหลือแค่อันเดียวเองอะ มันขึ้นมาแล้วนี่ไง ร้อยเลย บุ้ม ไม่ทัน เดี๋ยว หายไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเหรอ อืม เอ้า นมน้องอยู่ ขึ้นมาแล้ว แน่เมียเข้าหัว เชื่อเฮ้ยเจอแล้ว ไม่โดนเลย มันได้นมแน่ นี่ไง ไหนยิงยิงไม่โดนเลยนี่สไนของข้าเกียร์เล่นเอ้ย มันได้นมเราไปแล้ว เย่ชนะทันว่ะโอ้โหค่าสิบเอ็ดตัว ไปเลยพี หอยทาก ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับสไนนะ พวกทรายต้องเล่นกับตัวอะไรวะ ตัวที่กระโดดสูงๆอ่ะแบบขึ้นไปคอยซุ่มยิงอ่ะ โอเคผมจะคอยซุ่มยิงอยู่งี้ คอยเฝ้าคอยท่า ชึบ ยิงไม่โดนเงี้ย ใครไม่ยิงวะ มันหายไปไหนแล้ววะ อี เกือบตายแฮะ เออเพื่อนแม่งยังกลเลย ไปเลยบึ้ม โดนเฮ้ย แต่ไม่ตายชิบหลบมัน หัว เราต้องเล่นสไนทุกตานะครับ แบบจะหมดแล้วเหลือสิบไม่เป็นไร สองนัดตายเลยอะ ไหนวะ โดนวู้มันก็ใช้สไนเหมือนกัน ไอตัวนี้วิ่งเร็วใช่ไหม ใช้ได้สองปืนนะเนี่ยไม่ใช่เฮ้ยเจอละ ไง โอ้โหไปดิ อยู่ตรงนู้นหนึ่งตัว เยี่ยแพ้ ขอตอนนี้มันตาสุดท้ายแล้วกัน อยากเล่นด่านเดธแมท อย่างเงี้ย หานมเงี้ย ขอชนะหน่อยเออใช่เราชนะไปแล้วนี่หว่า ชึบ พลซุ่มยิงต้องอยู่แถวนี้ โอเคอยู่เงี้ยกัน นี่แน่ โอ้ นี่ นี่ตาย นี่ โดด นี่แน่ บุ้มตาย นี่ จะตายแล้วอืม สุนมาช้าเออ เฮ้ยจะชนะแล้ว เย่ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ โอเค โอ้มีแคนด้วย โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอขอจบไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ทำอะไรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ